วิธีการใช้งานนะครับ ปกติแล้วทางร้านนะครับ จะมีการแนบวิธีการใช้งานอย่างละเอียดไปให้ภายในกล่องนะครับ ที่ลูกค้าได้รับนะครับ แต่วันนี้นะครับผมก็จะมาบอกวิธีการใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ ก็คือวิธีการง่ายมากเลยครับ เราต้องทำความสะอาดจุดที่มีกลิ่นตัวนะครับ ให้สะอาดหรือดมแล้วไม่มีกลิ่นนะครับ ก่อนใช้งานทุกครั้งนะครับ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ อันที่2นะครับ พอหลังจากที่เราอาบน้ำเสร็จแล้วนะครับ ต้องซับจุดนั้นนะครับ ให้แห้งครับ ไม่ใช่ว่าเปียกชื้นอยู่แล้วไปพ่นนะครับ อันนั้นคือจะไม่เกิดประสิทธิภาพในการใช้งานได้ไม่100%นะครับ อาจจะได้แค่ 50-60 และอาจทำให้มีกลิ่นเก่าตกค้างอยู่ครับ หลังจากนั้นนะครับทำการฉีดพ่นสเปรย์ร่างกาย Refresh นะครับ โดยวิธีการฉีดนะครับ โดยให้ห่างครับผม ห่างขนาดไหน หลายคนสงสัยห่างขนาดไหน ง่ายมากเลยครับ ห่างก็คือว่าลักษณะคือให้ลักษณะเวลาที่โดนกับผิวของรักแร้นะครับ ให้เป็นลักษณะของฝอยหรือเป็นละอองครับ ไม่ใช่ว่าเป็นหยดน้ำครับ นั่นคือเป็นระยะห่างที่ถูกต้องครับ และเมื่อทำการฉีดพ่นแล้วนะครับ จะพึ่งเอารักแร้ลงแบบนี้นะครับ ให้ทำการผึ่งไว้นิดหน่อยครับ ประมาณ 1 นาทีก็ได้ครับ แค่นั้นครับ แล้วก็สวมเสื้อทับได้เลยครับ ไม่